สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ของเถื่อนที่ผมโหลดมาจากใน Google หรือไม่ก็ Chrome เรียกง่ายๆกันดี คือที่ผมมาทำคลิปต่อเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหงาเหงา <laughs> คือรู้สึกรู้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ คือผมว่ากลับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันดีกว่าเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่องนั้นอาจจะเหงาเหงาๆอะ ก็เลยต้องทำอ่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฝากทำไมอ่ะ เออเนาะ วันนี้ผมจะพูดง่ายๆก็คือสั้นๆ ผมจะกลับมาทำคลิปง่ายๆ เพราะว่าอย่าเพิ่งเพื่อนทักอะไรตอนนี้ คือเรามาทำคลิปง่ายๆไอกันต่อดีกว่าเนาะ เพราะว่าหายกันไปแล้วมันรู้สึกไม่ดีอะ หายไปก็โอ้ อย่างเงี้ย แบบอะไรก็ทำแป๊บเดียวก็หายไปไม่เอา เราต้องทำต่อสิเนาะ จริงไหม จริงปะ น่าจริงอะแหละอะ ใครจะจริงก็จริง นะ ผมเปิดตัวทำไมต้องมาเปิดตัวใน Minecraft ด้วยนะ แล้วทำไมแชทเด้งตลอดเลยเนี่ย นะวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย วันเจ้าไม่เว้นกันเลย ทำไมเข้าช้าเงี้ย เปิดเน็ตไว้เหรอ จะเปิดไว้ทำไมเอ้า เฮ้ย ทักตลอดเลยพวกนี้ เออ เออ เราก็ไม่มีทำนะ ผมก็สรรหาไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะเปิดตัวที่ไหน มาเปิดตัวใน Minecraft ดีกว่า ที่ผมสร้างเล่นๆแล้วเนี่ย ไม่รู้ทำอะไรแล้วเนี่ย ดูกระตุกเนาะ ผมรู้สึกถึงความกระตุกได้เลยอะ เออ อืม เราอยากสร้างบ้านเล่นๆน่ะ รู้สึกมันเหงาๆอ่ะ อ้าว แล้วใครทุบอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ้ตายเถอะแป๊บนึงนะ ของลูกพ่อ อยู่ไหน อ๋อ ใช่ นายอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เล่นเกม Minecraft นาน เราก็เลยเบอร์เบอร์ไม่เบอร์หรอก นี่ไง เนี่ย โอเค อ่ะ เยี่ยมยอด เฮ้ย คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ผมมาเปิดตัวอะไรเล็กๆน้อยๆ สำหรับการการที่จะกลับมาทำใหม่ โอ้ย กระตุกเหลือเกิน Minecraft นี่แค่ Minecraft นะเนี่ย Minecraft ยังกระตุกอ่ะ คิดดู เออ เปิดประตูแม่งเลย ข้างบนก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็สร้างเล่นแหละ ใช่แบบเด็ก เด็กแถวบ้าน <laughs> ดูสิ อ่ะ ผมเลือกเกาะได้ไงเนี่ยฮะ กระตุกก็กระตุก โอ้พระเจ้าไม่ทำละ อ่ะ เอาเป็นว่าง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่บอกไว้เฉยว่าจะกลับมาทำคลิปต่อแค่นั้นเองนะ ก็ผมจะทำต่อไปแล้วกันนะ จะไม่หยุดแล้วล่ะ แต่อาจจะลงคลิปช้าบ้าง โอเค ไม่มีอะไรละ สำหรับวันนี้ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้แค่มาเปิดตัวกับ Minecraft แค่นั้นเอง